กันครับว่าคันนี้จะไปหรือไม่ไป คิดอยู่ครับ คิดอยู่ตั้งนานเลย ว่าจะไปไม่ไปครับ อย่างส่วนคันนั้นน่ะไม่เป็นไรไม่รู้ว่าเป็นไรครับเนี่ยหยุดหยุดจอดแล้วเอาอ่าเข้าเกียร์ถอยครับอ่าเข้าเกียร์ถอย จะไปไม่ไปครับไม่ไป ไม่ไปหรือไม่ไปครับ อ่าคันนี้มาคันนี้มาจะไปไหมครับอ่าคันนี้ไม่กลัวครับ จะหยุดทำไมเขาบอกว่า จะหยุดทำไมอ่ะคันนี้ไปครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วคันนี้ไปครับเออมึงไปเป็นตัวอย่างกูเบิ่งก่อนในที่ล่ะเออกูจังสีไปน้ำกรดมึงมันนะอ่าคันนี้ยังไม่กล้านะครับอ่าคันนี้ไปแล้วเออ เออมึงไปมึงไปเป็นตัวอย่างกูเบิ่งก่อนนะ เออมึงไปมึงไปนะอ่าคันมึงมาทวงก็กูไม่เป็นยังแล้วมันว่าอ่า เออเออคันนี้ยังไม่ไปครับยังจอดเงียงกันอยู่ครับสามสี่คันนี้ <laughs> ไม่ไปนะครับ ไม่ไป <laughs> ไม่ยอมไป แต่คันนั้นไปได้ ว่าเหยียบหมาซะนะ <laughs> อ๋อไปได้เฉย <laughs> อ๋อไปได้ไปได้ครับไม่กลัวครับ ไม่กลัว ไม่กลัวครับ คันนั้นไปได้ครับ ไปได้เลย ไปแบบไม่กลัวเลยครับเนี่ยเออมันต้องอย่างนี้สิครับ ใจนักเลง เออสามคันนี้ไม่ไปครับเอาเอาเอาเขาจะไปก่อนเพื่อนเอาเอาเขาจะไปก่อนเอาเอาสามสองหนึ่งเอาเขาจะไปครับเอามีคันขาวไปก่อนแล้วมึงไปล่องก่อนล่องล่องเมืองล่องเมืองล่องเมืองเอากูสิไปน้ำกลมึงเอาเอา เอาให้มึงไปก่อนมาสั่นเพิ่นว่าเออให้มึงไปก่อนเพิ่นว่าเอามีไปว่าบัดนี้เอาเอาสลอมีสลอสลอเบิ่งอ่ะกูสิไปบ่ไปนอเอากูสิว่าใจก่อนมูกูสิว่าไปหรือบ่ไปนอเออ ไปหรือบ่ไปนออ่ากูจอดเสืออยู่ อ่ากูแอบก่อนมา <laughs> เออสองคันนี่กูแอบก่อน <laughs> เอากูแอบก่อนนะอ่าคันนั้นก็แอบก่อนนะกูถอยไปไกลเลย เอาคันนี้มาสลอยนี่เอาสิไปบ่ไป ไปบ่ไปเอาเอาสิไปหรือบ่ไปเอา ยังยังเสืออยู่ไปหรือบ่ไปเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนมาคันนี้สิมาบ่นอ เพราะทางนี้มาได้เฮ้ยเอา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 เข้าเกียร์ถอยครับเอาเข้าเกียร์ถอยบ่ใจ บ่ใจบ่ใจเข้าเกียร์ถอยแล้ววันนี้ เข้าเกียร์ถอยเข้าเกียร์ถอย <laughs> บ่ใจเว้ยบ่ใจเออ เอ้ยสิไปบ่ไปหนอไปบ่ไปหนอฮะ เอาพี่เอาคันไหนมาน้ำก้นแล้วครับสิไปบ่ไปบ่นี่ โอ้ยไปเว้ย <laughs> อ่ามึงจอดที่หยังหนอมันสิว่า ไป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 กูสิฟ้าวไปเออออกชายไปแล้วนานไปแล้วไปแล้วนั่น อ่าเบิ่งเบิ่งกูสิไปให้เบิ่ง <laughs> ไปแล้วไปแล้วโอ้มาทานเนี่ย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วแล้ว <laughs> มาลามาลาตั้งเหี่ยวเลย โอ้ไปแล้วครับโอ้ไปแบบนี้พอดีเลยรถเก๋งพอดีแล้วครับนี่ เออ แล่นเหยียบลอยบ่ต้องวางคาบเลยครับโอ้ ไปบ่ไป ไปบ่ไปไปบ่ไป เฮ้ยสิไปบ่ไปอ่ะ แต่ชะลอ เลี้ยวกลับเลยเว้ยกูเลี้ยวกลับเสียเวลากูตอกบัตร <laughs> ไปแล้วเว้ยอ่า สงสัยสิมาทั้งผีบาทนี่ โอ้มาทั้งผีเนาะเออสิกลับบ่ <laughs> สิไปบ่ไปเนาะเอ้ยสิไปมึงมึงมึงสิตีไฟเลี้ยว ตีไฟเลี้ยว มึงสิตีไฟเลี้ยวสิไปไสนอคุณ ตีไฟกับปอกกับพริก สิไปไสนอเนาะตีไฟพาหมากไปเลย เฮ้ยตัวนี้เขาเกียร์ถอยไปแบบไกลบาดนี้สงสัยก็สิมาเล่นผีบ่จักเออทางเล่นผีมึงสิแล่นได้เนาะเอาเอาเอาขั้นดำมามันเอาขั้นดำมาขั้นดำมาสิเป็นตัวอย่างบ่สิมาบ่เอา สิมาบ่เอา เอาสิใจบ่สิใจบ่เอา เอาใจบ่เอา เอาใจบ่ บ่ใจเว้ย อ่าเอามาเบิ่งโอ้ยแอบห่วยบ่ใจ บ่ใจเว้ย บ่ใจบ่ใจ เอาคันนี้สิมาบ่เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งกูสิลองเบิ่ง ถอยเว้ยบาน เออบ่ เอ้ยเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะสิเอาแนวใดหนอ